สวัสดีค่ะ มาพบกับ The Best Friend Tarot 56 นะคะ จริงๆ อย่าเพิ่งตกใจนะ เห็นไพ่วางอยู่แล้วใช่ไหม คือเมื่อกี้พี่หมอแก้คลิปไปแล้วรอบหนึ่ง เพราะว่ามันมีปัญหาเรื่องถ่ายทำนิดหน่อยนะคะ แถวบนนี่คือคุณ แถวล่างนี่คือเขานะคะ ใช้ไพ่สำรับเดียวกันก็คือไพ่สำรับนี้ เอ้ยไม่ใช่ ใช้ไพ่หน้าตาเหมือนกันแต่คนละสำรับนะคะ เนี่ย อันนี้คือคุณนะคะ นี่คือคุณ และนี่ก็คือเขาเห็นไหมคะ คุณกับเขานะคะ อ่ะ อย่างแรกนะคะ ตัวคุณมีการรอคอยอะไรบางอย่างนะคะ รอคอยอะไรบางอย่าง มันจะมีการจบเพื่อเริ่มต้นใหม่นะคะ แต่พี่หมอเดาว่าถ้า The Emperor ขึ้นน่าจะเป็นไพ่ความรักนะคะ คุณน่าจะรอคอยใครบางคนที่เป็นคนมีอีโก้ แล้วก็เป็นคนที่หน้าที่การงานเยอะค่ะ แล้วก็เป็นคนที่แสดงออกทางความรักค่อนข้างจะช้าเนาะ คุณก็เลยอาจจะไม่ได้ดั่งใจคุณก็ได้ หรือว่าไม่เป็นไปตามที่คุณคาดหวังนะคะ คุณอยากให้เขาเข้ามาชัดเจนกับคุณนะคะ แต่คุณก็รอคอยโชคชะตารอการตัดสินอะไรบางอย่างนะคะ คุณอยากเป็น The Sun กับเขาอะอันนี้คือไพ่ความรู้สึกคุณ ส่วนเขาเองก็รู้สึกเจ็บปวดนะคะ เขาเองก็เจ็บปวดนะคะ ที่เขา เองอยากขอโอกาสนะคะ อยากขอโอกาสเพื่อเริ่มต้นใหม่ หรือแสดงออกทางความรักที่ชัดเจนมากขึ้นนะคะ เห็นไหมคะว่าเขาอยากเป็นคนดูแลคุณ อยากเป็นคนปกป้องคุณนะคะ เขาพร้อมที่จะเอาชนะปัญหาและอุปสรรคทุกอย่างไปกับคุณนะคะ คุณกับเขาเป็นเนื้อคู่กันนะ เห็นไหม มันไม่ได้ออกมาง่ายๆนะคะ The Emperor กับ The Emperor และตำแหน่งที่3เหมือนกันด้วยนะคะ อ่ะ แล้วยังไงต่อ ขอล้างอีกทีนะ แต่คุณก็น่าจะยังตัดสินใจ เลือกไม่ได้ หรือยังหาทางออกไม่ได้นะคะ อาจจะลังเลโลเลอยู่ แต่คุณเองก็อยากที่จะแบบเป็นอิสระ ใจหนึ่งก็พร้อมที่จะเดินออกมานะคะ เหมือนอยากเป็นอิสระแล้ว ไม่อยากรอคอยเหนื่อย <laughs> คุณอยากนิ่ง อยากหยุดพักความสัมพันธ์นะคะ ไว้ก่อนเนาะ แต่ว่าไม่ได้ลืมเขานะ ไม่ได้ทิ้งเขานะ แต่เพียงแต่ว่าหยุดพักความสัมพันธ์เอาไว้ก่อนเนาะ โอ้ย ขอโทษค่ะ ขอโทษ นั่นไง คุณก็รอคอยโอกาสรอคอยเวลาแค่นั้นเอง แต่ยังไม่ปล่อยความสัมพันธ์ไปไหนนะคะ นี่คือตัวคุณ อ่ะ ทีนี้มาดูเขา ถ้าของเขาเดี๋ยวพี่หมอขอเปิดมาก่อนเนาะ อ๋อโอเคไปในทิศทางดีนะคะตัวเขาเองเห็นไหมคะ The Magician เขาก็ค่อนข้างจะ ฉลาดแหละมันมีการวางแผนมันมีการคิดตรึกตรองมันมีการคำนวณอะไรบางอย่างมาแล้วนะคะในความสัมพันธ์และเนี่ยมันมีการ เนี่ยวางแผนอนาคตไว้แล้วเนี่ยค่ะเรียบร้อยนะคะ เขาพร้อมแล้วเพราะว่าส่วนลึกของใจเขาอะ ส่วนลึกของใจเขาอะ คือมันไม่สามารถเอาคุณออกได้ไง เขาจะเปลี่ยนแปลงตัวเองนะคะเขาจะเปลี่ยนแปลงตัวเองแล้วก็แบบ เนี่ยเขาจะเปลี่ยนแปลงตัวเองนะคะแล้วก็แบบทำตัวเองให้ดีขึ้นหรือว่าอาจจะทำความสัมพันธ์ให้มันดีขึ้นนะคะ ทีนี้ พี่หมอขอดูหน่อยขอดูตัวเขานะ พี่หมอขออนุญาตนะคะขอดูตัวเขาหน่อยว่าแล้วเขาอะ จะ take action อะไรหรือเปล่า คือนอกจากคิดละวางแผนละแล้วเขาจะ take action อะไรหรือเปล่า ขอดูหน่อยค่ะว่าตัวเขาจะ take action อะไรไหมคะ Take นะคะ take เราขอเปิดให้หมดแล้วเดี๋ยวอ่านทีเดียว นั่นไง เลิศมากค่ะพี่หมออยากบอกอย่างนี้ไพ่สี่ใบออกมาละตอนแรกใบหนึ่งก็พี่หมอใจไม่ค่อยดี อย่างนี้ค่ะจะบอกว่า ตัวเขาอะค่ะตอนเนี้ยคือเขาค่อนข้างจะแบบ เห็นไหมคะว่าเขามีทั้งหมด9ถ้วยคือเขามีทุกสิ่งทุกอย่าง ไม่ว่าจะเป็นหน้าที่การงานการเงินโอเคเขาพร้อมละเขาขาดแต่ถ้วยใบที่10ที่มาเติมเต็มชีวิตเขาเห็นไหมคะเนี่ย ถ้วยใบที่10ตอนเนี้ยเขาโหยหามาละและอยากได้มันแล้วเขาอยากมี passion แล้วนะคะ เขาอยากมี passion ในความรักแล้วก็อะไรที่เขาปกปิดไว้หรือเขาไม่ได้บอกความจริงกับคุณอาจจะเป็นความรู้สึกที่เขารู้สึกกับคุณมากๆในก้นลึก ของหัวใจของเขาหรือว่ามันเป็น ความรู้สึกที่เขาไม่สามารถหลีกหนีได้อะเดี๋ยวเขาจะบอกกับคุณนะคะเพราะเขาอะคาดหวังว่าอยากให้คุณมาเป็นครอบครัวมาเติมเต็มชีวิตของเขาเห็นไหมคะนี่คือเขาและนี่ก็คือคุณและนี่ก็คือลูกๆของคุณกับเขานะคะใช้ชีวิตกันอย่างมีความสุขแนวโน้มไพ่ดีนะคะ ทีนี้พี่หมอจะขอดู ใช้สำรับไหนดีนะ อันนี้ชอบมาก เอาสำรับนี้แล้วกันเนาะ พี่หมอขอดู แนวโน้มความสัมพันธ์ แล้วก็ความรักที่จะเกิดขึ้น ในอนาคตข้างหน้าระหว่างคุณกับเขาหน่อยนะคะ ออกมาทำไม เธอออกมาทำไม โอ้ ไพ่วันนี้เป็นอะไรก็ไม่รู้ค่ะ คือแบบ เปิดมาเนี่ย สองใบแรกอะพี่หมอไม่อยากอ่านไพ่เลยอะแต่พอเห็นใบต่อก็แบบมีความรู้สึกชื่นใจขึ้นมาเลยนะคะ แนวความสัมพันธ์น่ะมัน ระหว่างคุณกับเขามันมีการ คิดมากเนาะมันมีการกังวลมันมีการทะเลาะกับตัวเองแล้วมันก็เลยทำให้ความรู้สึกมันแบบไปในแง่ลบนะคะหรือว่าเป็นความรู้สึกที่ไม่ดีต่อกันนะคะมันมีการหันหลังจากกันไปเดินจากกันไปอยู่นะคะมันมีการหันหลังจากกันไปอยู่นะคะแล้วก็ มันก็มีความรู้สึกเศร้าแหละเสียใจแต่ว่าสุดท้ายแล้วอ่ะ เห็นไหมคะว่า คุณทั้งคู่ก็รักกันเนาะแล้วก็หนีกันไม่พ้นเพราะว่าคุณทั้งคู่รักกันและไม่สามารถ เอาใครออกจากหัวได้เลยคือต่อให้พยายามหนีแค่ไหนแต่ความรู้สึกของคุณกับเขามันตรงกันรักกันแล้วก็เสน่หาซึ่งกันและกันแล้วมันไม่สามารถเอากันออกจากหัวได้เลย โอเค เหมือนกันอีกแล้วไพ่ใบแรกนี้ไม่ชอบอ่านเลยเป็นไรเนี่ย ออกมาไม่ค่อยดีเลย อย่างนี้ค่ะไพ่บอกว่าไอ้ความเจ็บปวด ทั้งหมดความทุกข์ทรมานในความสัมพันธ์ในครั้งนี้มันจะจบลงแล้วนะคะ เพราะว่า เดี๋ยวมันจะมีการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆที่ดีขึ้นนะคะแต่มันจะเริ่มแบบค่อยๆเริ่มค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะคะ เดี๋ยว ในความสัมพันธ์ครั้งนี้ก็คืออย่างน้อย มันจะมีการคนนึงเป็นคนให้คนนึงเป็นคนรับเห็นไหมคะมันมีการรับการให้ที่เท่าเทียมกันมันมีการแชร์ความรู้สึกกันมากขึ้นเพราะว่าไพ่ก่อนหน้านี้ตัวของเขาเองอะค่ะคนที่คุณนึกถึงเขาเองก็พร้อมจะเปลี่ยนแปลงตัวเองเพื่อจะทำให้คนที่เขารักนะคะมีความสุขนะคะเห็นไหมคะเราก็หกไม้เท้าเนี่ยเอาออกมาบอกอีกว่ายืนยันอีกว่าเดี๋ยว มันจะสักเซสในความสัมพันธ์มากขึ้นนะคะมันจะมีคนที่พยายามมากขึ้นแล้วก็ใส่ใจมากขึ้นแล้วก็อยากที่จะประสบความสำเร็จแล้วก็ได้รับชัยชนะในความสัมพันธ์ครั้งนี้ด้วยนะคะอันนี้ก็ถือว่าเป็นแนวโน้มที่ดีนะคะ โอเควันนี้มาทำคลิปยาวๆค่ะต้อนรับสงกรานต์นะคะใครที่ไม่ได้เดินทางไปไหนหรือว่าเดินทางไปก็ดูได้นะคะเพราะว่ามันเป็นคลิปใน YouTube เนาะ ก็ขอบคุณมากๆนะคะที่ติดตามรับชมแล้วก็รับฟังพี่หมอตั้งแต่ต้นจนจบแล้วก็ไม่ข้ามโฆษณาขอบคุณที่กดไลค์กดแชร์แล้วก็คอมเมนต์น่ารักน่ารักหรือจะไม่น่ารักพี่หมอก็ยินดีทั้งหมดเลยนะคะทุกคนที่เข้ามามีความสำคัญกับพี่หมอทั้งหมดทุกคนคือกำลังใจและก็คือแรงผลักดันที่ทำให้พี่หมอทำช่องต่อไปแล้วก็ ทำอะไรให้กับลูกดวงนะคะ อย่างน้อยก็อยากมอบความสุขให้นะคะถึงไม่ได้ช่วยอะไรมากเนาะแต่ถ้าใครอยากดูดวงส่วนตัวนะคะขอเนาะว่าขอคนที่พร้อมจะดูจริงๆนะคะแล้วอยากดูจริงๆนะคะ ก็ ใช้โปร โทรคอไลน์แล้วกันเนาะมาดูดวงด้วยกันนะคะก็ add ไลน์พี่หมอมานะคะส่วนใครที่ยังไม่พร้อมหรือไม่สะดวกนะคะก็อย่าเพิ่ง add เนาะเพราะว่ามันจำกัดเรื่องเพื่อนนะคะพี่หมอขออย่างนี้แล้วกันนะคะเพราะว่ามีหลายท่านเลยที่ add เข้ามาแต่ก็ไม่พร้อมนะคะทีเนี้ยพี่หมอก็ต้องลบเพื่อนไปก่อนเพื่อให้คนที่เขาอยากดู สามารถ add พี่หมอได้นะคะ เนาะ เอาเป็นว่าสงกรานต์นี้ก็เท่ากับเป็นปีใหม่ไทยใช่ไหมคะพี่หมอก็อยากอวยพรให้ทุกคนนะคะ เจอแต่สิ่งดีๆนะคะเริ่มต้นปีใหม่ดีๆไม่ว่าจะเป็นเรื่องความรักการงานการเงินนะคะขอให้ประสบความสำเร็จแล้วก็โชคดีกันทุกคนนะคะขอให้ลูกดวงของพี่หมอมีแต่สิ่งดีๆเกิดขึ้นนะคะวันนี้ลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ